ลูกค้ารถมิตซูบิชิจาก 4 จังหวัดภาคเหนือกว่า 700 คัน จากบริษัทกลุ่มมิตซู 999 ร้องไม่สามารถจดทะเบียน หรือโอนกรรมสิทธิ์ได้ ภรรยาประกาศตามหาสามีวัย 54 ปีที่หายไปหลังจากพานักเรียนที่โรงเรียนมาทัศนศึกษาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ศูนย์คนหายไทย PBS ลงพื้นที่กับญาติติดตามหาอย่างเร่งด่วน บุคลากรสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชร้องเรียนให้ตรวจสอบหลังมีการลักลอบตัดต้นไม้ปลูกไร่แตงโมเนื้อที่กว่า 3,000 ไร่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สถานีบีดีมาบอกวันนี้คุณธีรเดชงามเหลือจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับห้องปฏิบัติการทดสอบพลาสติกชีวภาพแห่งแรกในอาเซียนโดยได้รับการรับรองจากประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะที่ 27 มีนาคม 2557 ค่ะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนอาจจะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมนะคะของคนร่วมอาชีพของคนทั้งชุมชนทั้งตำบลร้องเรียนเข้ามาได้อย่างวันนี้ก็มีปัญหาของกลุ่มผู้ที่ซื้อรถมิตซูบิชินะคะซึ่งไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้นะคะร่วม 700 คันที่มีบางส่วนนะคะมาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนแล้วก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะพูดคุยกันด้วยนะคะวันนี้แล้วก็สำหรับช่องทางการติดต่อสื่อสารร้องเรียนเรื่องต่างๆนะคะท่านผู้ชมสามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 027902111 แล้วก็ 027902630 ถึง 3 ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมยังสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้เนื่องจากว่าสภาทนายความนะคะร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนในการส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะทนายความท่านแรกวันนี้คุณปรีชาอยู่จุ้ยค่ะ ท่านที่ 2 คุณอรดาโถรัตน์ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการติดต่อสื่อสารกันก็คือผ่านทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการแสดงความคิดเห็นร่วมในประเด็นต่างๆนะคะครั้งละ 1.50 บาทเท่านั้นนะร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะท่านผู้ชมคะที่เราเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้มีโอกาสนะคะติดต่อสื่อสารกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลติดต่อกับรายการสถานีประชาชนก็คือการสมัครเป็นสมาชิกไลน์นะคะในส่วนของท่านใดที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่สามารถเล่นไลน์ได้นะคะขณะนี้ที่หน้าจอของเรามีการขึ้น QR code ท่านสามารถเอาโทรศัพท์มือถือของท่านมาสแกนได้เลยนะคะหรือว่าจะพิมพ์ ID Line ก็ได้ก็คือคำว่า People Thai PBS นะคะ ก็จะสมัครเป็นสมาชิกของรายการสถานีประชาชนได้ค่ะสิ่งที่เราสมัครเป็นสมาชิกสถานีประชาชนจะก่อเกิดประโยชน์ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเราใช้ในการส่งข้อมูลข่าวสารกันนะคะบางครั้งใช้แจ้งในเรื่องของคนหายต่างๆหรือว่าเราไปพบเห็นนะคะคนที่เขาพลัดหลงมาดูแล้วเอ๊ะน่าจะเป็นคนที่หายตัวออกมาหรือเปล่านะคะเด็กคนแก่ผู้สูงอายุบ้างนะคะก็ส่งภาพเข้ามาได้หรือจะไปพบเห็นจุดที่เป็นอันตรายนะคะในการขับขี่รถส่งภาพเข้ามาก็ได้เสาไฟฟ้าจะล้มป้ายโฆษณาจะพังลงมานะคะได้หมดนะคะหรือแม้แต่บางครั้งภาพอุบัติเหตุนะคะนาทีฉุกเฉินต่างๆท่านก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะทางรายการก็จะได้ตรวจสอบแล้วก็ประสานงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเผยแพร่ข้อมูลที่เหมาะสมออกมาด้วยนะคะหรือว่าในการที่รับฟังนะคะรับชมรายการของเราแล้วก็ท่านเห็นปัญหาต่างๆของคนอื่นๆอยากจะเสนอแนะวิธีแก้ไขปัญหานะส่งเข้ามาทางไลน์ก็ได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงแรกวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะมาติดตามเรื่องราวของสมาชิกในครอบครัวที่หายตัวไปนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกในครอบครัวที่หายตัวไปนะคะที่หลายคนให้ความสนใจกันเพิ่มมากขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้ทางรายการได้นำเสนอนะคะก็เป็นเรื่องราวของน้องยงจันหล่านะคะอายุ7ปีนะคะก็เป็นลูกของ ชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานก่อสร้างนะคะที่ซอยพหลโยธิน 52 แล้วก็หายตัวไปร่วม 6 วันแล้วนะคะโดยในส่วนของน้องยงจลานะคะทางรายการสถานีประชาชนก็เผยแพร่ภาพนะคะแล้วก็ส่งไปตามระบบไทม์ไลน์ของทางรายการด้วยนะล่าสุดวันนี้นะคะมีทั้งในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะสุนัขตำรวจนะรวมไปถึงสื่อมวลชนหลายช่องหลายแขนงนะคะไปติดตามความคืบหน้าในการค้นหาน้องเขาที่พักของคนงานที่ซอยพหลโยธิน 52 นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของทางมูลนิธิกระจกเงานะคะที่ลงไปสำรวจด้วยเรามีภาพนะคะที่ทางผู้สื่อข่าวของเราได้ไปติดตามนะคะการค้นหาเมื่อเช้านี้นะคะกรณีของน้องยงจลาอายุ 7 ปีนะคะก็เป็นภาพของทีมงานนะมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะรวมไปถึงอาสาสมัครนะคะไปค้นบริเวณด้านหลังของบ้านพักคนงานนะคะเป็นลักษณะต้นกกพงหญ้าหนารกนะคะแล้วก็เบื้องต้นนะคะมีการแจ้งว่าได้กลิ่น นะที่ผิดปกตินะคะได้กลิ่นที่ผิดปกติก็เลยมีการระดมนะทั้งเจ้าหน้าที่นะตำรวจอาสาสมัครรวมถึงสุนัขตำรวจนะเพื่อไปค้นหาที่มาของกลิ่นนั้นนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันพวกเราก็เฝ้าอธิษฐานนะคะว่าขอให้ ไม่ใช่กลิ่นที่มาจาก ซากศพของมนุษย์นะคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะคะคงต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการค้นหาข้อมูลต่างๆด้วยนะคะแล้วก็เรายังมีหวังนะคะท่านผู้ชมคะใครที่พบเห็นน้องยงจลานะคะก็สามารถแจ้งเบาะแสเข้ามาได้นะคะทางคุณพ่อคุณแม่เขาเองถึงแม้ว่าจะเป็นชาวกัมพูชานะคะเมื่อวานนี้มาออกในรายการสถานีประชาชนสามารถสื่อสารภาษาไทยได้ก็พูดอ้อนวอนนะคะว่าถ้าเกิดใครพาลูกเข้าไปก็ขอให้เอาลูกกลับมาส่งแม่นะคะก็ร้องห่มร้องไห้ในรายการเราเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อแม่นะคะถ้าหากว่าลูกหายไปนะคะก็คงเหมือนดวงใจหายไปด้วยฉะนั้นฝากพวกเราทุกๆท่านนะคะช่วยกันนะคะใครทราบเบาะแสต่างๆก็ ส่งเข้ามาได้ในรายการสถานีประชาชนนะคะเอาละค่ะตอนนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราก็ยังเกาะติดในพื้นที่อยู่นะคะถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะรีบรายงานให้ทราบทันทีค่ะมาติดตามกรณีเด็กหายอีกรายหนึ่งนะคะชื่อว่าน้องวิวัฒน์นามสกุลชัยนิคมน้องฮับนะคะอายุ 14 ปีค่ะน้องฮับนะคะหายตัวไปเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาที่อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรตอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะคุณแม่น้องฮับบอกว่าน้องฮับได้ขึ้นรถบขส.ไปลงที่สายใต้บอกว่าจะไปหาน้าที่กรุงเทพนะคะพอคุณแม่ขึ้นรถจากชุมพรมาที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ติดต่อกับคุณน้าคุณน้าบอกน้องฮับไม่ได้มาหานะคะก็เลยยิ่งทำให้คุณแม่ตกใจว่าเอ๊ะแล้วน้องไปไหนนะคะวันที่น้องเดินทางมานะคะน้องก็สะพายกีตาร์มาตัวหนึ่งนะคะกีตาร์โปร่งนะคะแล้วก็มีในส่วนของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องกระเป๋าเป้ลายพรางทหารด้วยนะคะไม่ทราบว่าน้องไปอยู่ที่ไหนนะคะแต่ก็อยากฝากประชาสัมพันธ์เผื่อแท็กซี่นะคะหรือว่าพลเมืองดีท่านไหนพบเห็นน้องฮับนะคะในภาพก็ขอให้แจ้งเบาะแสเข้ามาด่วนเลยค่ะคุณแม่เขาแจ้งความไว้แล้วที่สน.ตลิ่งชันนะคะ ไปที่รายต่อไปนะคะชื่อว่าน้องเจดหรือว่าเด็กชายเดชาวัฒน์ยาต่ออายุ 12 ปีค่ะหายออกไปจากบ้านที่อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ตั้งแต่ 17 ตุลาคมเมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะโดยในส่วนของน้องเดชาวัฒน์นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ขอร้องให้เจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยกันตามหาน้องเขาอยู่นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องเขายังปลอดภัยนะคะแจ้งความไว้แล้วที่สภ.บ้านโคกค่ะไปที่คิวที่หายไปคนต่อไปนะคะน้องนครขออภัยคุณนครวันอยู่อายุ 30 ปีนะคะก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไปด้วยแต่ว่าทิ้งบัตรประชาชนเอาไว้ที่บ้านนะคะปั่นจักรยานหายออกไปจากบ้านที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะจนปัจจุบันยังไม่ทราบข่าวนะคะว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรทางบ้านเป็นห่วงมากแจ้งความไว้แล้วที่สภ.สนามชัยเขตนะคะไปที่กรณีคุณณัฐพงษ์ทุมมาหรือว่าคุณบ๊อบอายุ 34 ปีนะคะซึ่งในส่วนของคุณณัฐพงษ์นะคะก็รูปร่างผอมสูง 170 เซนติเมตรผิวคล้ำลักษณะหัวโล้นนะคะหายออกไปจากบริเวณแยกกิโลเมตรที่ 8 แถวคูบอนถนนรามอินทราตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาวันที่หายตัวไปนะคะไม่ใส่เสื้อสวมแต่กางเกงยีนขายาวแล้วก็วันต่อมาวันที่ 19 มีนาคมมีคนพบเบาะแสนะคะว่าเดินอยู่ริมถนนเลียบด่วนรามอินทรานะคะแต่ว่าการแต่งกายก็คือใส่เป็นจีวรสีเหลืองลักษณะไม่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวของนายณัฐพงษ์เองมีอาการทางสุขภาพจิตด้วยค่ะใครที่พบเห็นเบาะแสก็แจ้งเข้ามาด่วนเลยนะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามความคืบหน้ากรณีของน้องยงจันหล่านะคะซึ่งขณะนี้ มีการค้นหานะคะน้องเขาบริเวณด้านหลังของที่พักคนงานในซอยพหลโยธิน 52 ผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณประภาสเลิศวิไลอยู่ที่นั่นค่ะสวัสดีค่ะคุณประภาสค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะคุณประภาส
ครับผมเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับทีมข่าวได้ลงพื้นที่พร้อมกับมูลนิธิกระจกเงานะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเขนพร้อมเจ้าหน้าที่อาสานำทีมโดยพันตำรวจเอกวิรศักดิ์ฝอยทองท่านผู้กำกับนะครับ แล้วก็มีสุนัขตำรวจนะครับจากกองกำกับการสุนัขและม้าตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือเคนายนะครับร่วมลงพื้นที่ค้นหาครับผม
ค่ะ
ในพื้นที่นะครับในการค้นหาเนี่ยค้นหาบริเวณหลังบ้านพักคนงานครับที่เป็นป่าทูบครับ
ค่ะ
ป่าทูบเนี่ยก็สูงอยู่พอสมควรครับประมาณ 2-3 เมตรครับผมเจ้าหน้าที่อาสาได้ลงพื้นที่ค้นหานะครับโดยมีสุนัขตำรวจนะครับชื่อสุนัขกล้าหาญและสุนัขโชคครับลงดมกลิ่นในพื้นที่ครับผม ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสใดๆครับและทาง
ค่ะ
ทีมงานของในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้สั่งยกเลิกปฏิบัติการนี้แล้วครับ
ค่ะเห็นบอกว่ามีกลิ่นผิดสังเกตด้วยพอทราบที่มาของกลิ่นไหมคะหรือว่า พบอะไรบ้างไหมคะ
ครับผม มีช่วงระหว่างค้นหานะครับก็มีเจ้าหน้าที่วอกลับมานะครับว่ามีการพบกลิ่นผิดปกติครับผมก็ได้ส่ง สุนัขเข้าไปดมกลิ่นนะครับในพื้นที่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่พบเบาะแสใดๆเพิ่มเติมเลยครับผม
ค่ะเอาละค่ะแต่ว่าในการลงตรวจพื้นที่นี่ถือว่าทั่วถึงแล้วก็ตรวจโดยครบถ้วนของพื้นที่ที่มีต้นธูปไหมคะหรือว่าเป็นบางส่วนคะ
ครับในป่าด้านหลังนี้นะครับก็เบื้องต้นเนี่ยจะ เป็นสุนัขทหาร2ตัวนะสุนัขตำรวจ2ตัวนะครับเข้าไปดมกลิ่นในพื้นที่ก่อนครับพอหลังจากดมกลิ่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้เจ้าหน้าที่อาสาครับปูพรมเลยครับ
อ๋อ อืม
มีไม้นะครับดึงเข้าไปนะครับในลักษณะปูพรมเนี่ยก็เข้าไปค้นหาในพื้นที่จนทั่วครับแต่ว่ายังไม่พบอะไรผิดปกติครับผมนอกจากกลิ่นที่มีเจ้าหน้าที่บางท่านแจ้งกลับมาครับครับผมแต่ว่ายังไม่พบอะไรครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าจากสภาพการตรวจสอบก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามีการตรวจพื้นที่เรียกว่าทุกตารางเมตรได้เลยใช่ไหมคะถ้าเป็นลักษณะปูพรมเดินตรวจ
ครับผม
ค่ะอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เบาใจได้เบาใจในแง่นี้ต้องเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าน้องเขาไม่ได้ไปอยู่ในดงทูบด้านหลังที่พักคนงานคราวนี้ก็ต้องไปดูประเด็นอื่นๆนะคะว่าเอ๊ะที่บอกว่ามีผู้ชายซื้อขนมให้น้องเขาทานก่อนที่จะหายตัวไปหรือว่าใครพบเบาะแสอื่นก็คงจะต้องช่วยส่งกันเข้ามาด้วยนะคะขอบคุณคุณประภาสมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะคะเราก็จะมาติดตามเรื่องราวของลูกค้านะคะเป็นลูกค้ารถมิตซูบิชิจาก4จังหวัดภาคเหนือกว่า700คันด้วยกันนะคะในบริษัทกลุ่มมิตซูบิชิ999ซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายรถมิตซูบิชินะคะแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นนะคะเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะจดทะเบียนหรือว่าโอนกรรมสิทธิ์ได้ผู้เสียหายต่างๆนะผู้เสียหายหลายๆคนนะต้องใช้รถป้ายแดงแล้วก็ใช้รถที่ไม่มีป้ายทะเบียนด้วยนะที่ผ่านมาก็ถูกตำรวจตรวจค้นเรียกจับปรับเป็นประจำนะส่งผลกระทบในการใช้รถแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงส่งผลกระทบในการใช้สิทธิ์เพื่อยื่นขอภาษีในโครงการรถคันแรกก็ไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะคุณธิดารัตน์ศิลป์ปรึกษาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ไปติดตามรายงานค่ะ